สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ javathailand.com นะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอชุดพิเศษนะครับ ก็คือผมจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการเล่าเรื่องราวเป็นตอนๆนะครับ โดยก็เล่าจากประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นตอนที่ชื่อว่าค้นหาตัวเองครับ ตอนค้นหาตัวเอง การรู้จักตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งนะครับ ในชีวิตของคนเรานะ มองย้อนกลับไปนะครับ สมัยเรียนหนังสือ หลายๆคนก็ไม่เคยได้ค้นหาตัวเองเลยนะครับ เอาแต่เดินดำเนินชีวิตไปบนวิถีที่คนอื่นกำหนดไว้ให้ครับ แล้วก็ก้าวเดินต่อไปเรื่อยๆ กระทั่งถึงวันที่คนอื่นเขาค้นพบตัวเองกันหมดแล้ว เราถึงมาฉุกคิดว่าจะไปทางไหนครับ ถึงเวลานั้นเนี่ย หลายคนก็พบว่ามันสายไปแล้ว ผมก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อตอกย้ำ แล้วก็ชวนให้เรามาค้นหาตัวของเราเองให้พบนะครับ ผมมีเรื่องเล่าอยู่สองเรื่องสั้นๆนะครับ เพียงสองเรื่องเท่านั้น เรื่องแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัว เรื่องของนางสาวกอนะครับ และเรื่องของนายเอช มีอยู่สองเรื่องแค่นี้นะครับ เรื่องแรกนางสาวกอ นางสาวกอนะครับ เป็นคนรู้จักกับผม เป็นรุ่นน้องนะครับ มาเรียนด้านคอมพิวเตอร์ ไอ ที ก็จบ นางสาวกอเนี่ยจบด้านเขียนโปรแกรมมานะครับ แล้วก็มาเรียนต่อในระดับปริญญาตรี สาขา ไอ ที ก็คือเขียนโปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ นางสาวกอเนี่ยอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ ก็เลยมาเรียนทางนี้ วันเวลาผ่านไปหนึ่งปีนะครับ นางสาวกอก็ค้นพบตัวเองละนะครับ ค้นพบตัวเองละ อยากเป็นแอดมินนะครับ อยากเป็นแอดมิน network ก็ศึกษาไปสอบ ซี ซี เอ็น เอ เรียนรู้ network ไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านไปขึ้นปีสี่นะครับ นางสาวกอค้นพบตัวเองอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนนะครับ อยากเก่งกราฟิก ทู ดี ทรี ดี นางสาวกอก็ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้นะครับ จบมานางสาวกอ ค้นพบตัวเองว่าอยากเป็นครู ก็เลยไปเป็นครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ เป็นโรงเรียนใหญ่ ของจังหวัด ทำงานเป็นครูได้หนึ่งปี สองปีประมาณนี้ นางสาวกอเปลี่ยนแล้วครับ อยากเป็นผอ.นะครับ จะได้มีอำนาจในการบริหารโรงเรียนแล้วก็ วางหลักสูตร ต่างๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือ เปลี่ยนอุดมการณ์ไปเรื่อยๆ ตัวเองไม่ชัดเจนว่าอยากเป็นอะไรกันแน่ เดี๋ยวเรามองย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ อยากเป็นโปรแกรมเมอร์ ต่อมานะครับ นางสาวกอพบว่าเงินเดือนไม่พอใช้ และการเป็นผอ.ก็อยู่ไกลสุดเอื้อม ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ อยากเป็นนักธุรกิจ เขียนไงอ่ะ อยากเป็นนักธุรกิจ วงเล็บรวยนะครับ พูดง่ายๆก็คืออยากรวย อยากมีเวลา อยากให้พ่อแม่สบาย ก็เหมือนอย่างที่ทุกคนอยากเป็นนั่นแหละนะครับ เนี่ย จนทุกวันนี้นางสาวกอเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เป็นครู จบ นะครับ ยังเป็นครูอยู่จนปัจจุบัน ไม่ผิดครับที่เป็นครู ผิดที่หาตัวเองไม่เจอ ยังหาไม่เจอนะครับ ยังคงหาอยู่ ซึ่งเราเสียเวลานะครับ วันเวลาของเราผ่านไปเรื่อยๆ ในขณะที่เราก็หาตัวเองไม่เจอเลย เป็นเรื่องที่เลวร้าย ยิ่ง อ่ะ มาดูที่นาย เอช นาย เอช จบมานะครับ ชัดเจนเลย อยากเป็นอะไร นาย เอช บอกชัดที่สุด อยากสำเร็จ ในด้าน ไอ ที แค่นี้นะครับ นาย เอช ตัดสินใจ จบแค่ ปวส ไม่เรียนต่อนะครับ ออกมา เขียนโปรแกรม ขาย แน่นอนครับ อุปสรรคเยอะมาก นาย เอช เนี่ย ไม่มีรถนะครับ ต้องโหนรถโดยสารในการไปไหนมาไหน ไม่มีเงินนะ ต้องแบขอพ่อแม่ แรกๆก็ไม่ค่อยได้ขาย รับจ็อบบ้างอะไรบ้าง พักหลังก็เลยไม่ค่อยได้ขอละ และสุดท้ายก็ไม่ได้ขอเลย ครับ หลุดพ้นจากการเป็นหมี ครับ นายเอสเนี่ยยังคงมุ่งมั่นยืนหยัดบนสิ่งที่เขาชัดเจนนะครับ เขาชัดเจนว่าเขาอยากเป็นอะไรกันแน่ ไม่ละทิ้งเป้าหมายนะครับ อันนี้คือหาตัวเองพบ และเขาเชื่อมั่นนะครับ อันนี้ผมอยากชวนให้ลองหาตัวเองให้เจอ อยากเป็นอะไรก็ได้ในชีวิต เราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เราต้องชัดเจน มุ่งมั่นนะครับ มุ่งมั่นเท่ากับยืนหยัดบวกยอมทนนะครับ ไม่ใช่ไปเรื่อยๆนะครับ คนเราอยากเป็นอะไรต้องเลือกเป็นสักอย่างและชัดเจนที่สุดเนาะ ตัวผมเองก็ค้นพบตัวเองตอนอายุ สิบแปด ว่าอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ และผมก็แลกกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองได้เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ นอนดึก อ่านหนังสือเยอะ วิชาอื่นเอาแค่ผ่านๆ แต่มามุ่งมั่นในด้านการเขียนโปรแกรมครับ ผมก็ต้องยอมแลก เพื่อสิ่งที่เราต้องการนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ไม่อยากให้มันยืดยาวเกินไปนะครับ เพราะว่าบางทีเราฟังอะไรเยอะๆ มันก็น่ารำคาญเหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมมีโอกาสก็จะมาเล่าอีกในคลิปถัดไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ค้นหาตัวเองในคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ให้กำลังใจผมเยอะๆ ผมจะได้จัดทำมาอีกเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็น้องๆ ได้ประสบความสำเร็จบนวิถีที่ตัวเองต้องการ แล้วพบกันครับในคลิปถัดไป